จักรพรรดิเนี่ย มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะ มาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าอีก 10-20 องค์เนี่ยลองคิดดูเลย สวดแค่นั้นน่ะ ชีวิตเปลี่ยนบางคนสวดตั้งใจสวดนะ คนเป็นหนี้หลายสิบล้าน ตั้งใจสวดจริงๆเนี่ยคิดออกจะเอาไงกับชีวิต มันมีอยู่แล้วในนั้นน่ะ คลื่นท่านมีอยู่แล้ว พลังงานท่านมีอยู่แล้ว เพียงแต่เราเอาจิตเนี่ย เข้าไปข้างใน เอามาเป็นประโยชน์แค่นั้นเอง เพราะนั้นท่านจึงไม่ให้ห่างจากพระ ที่แจกไปเนี่ย ไม่ใช่เอาไป ไว้ในห้องพระนะไม่ใช่ <laughs> เอามาห้อยคอ ห้อยตรงไหนก็ได้ ท่านบอกพระเนี่ยสว่าง แต่จิตเองเอาไปไหนไม่รู้ ถ้าจิตเราอยู่กับพระล่ะเมื่อไหร่ล่ะ พระก็สว่างจิตเราก็สว่าง เพราะจิตเราไปอยู่ที่พระ แล้วบุญเราในอดีตอีกล่ะ มันมาอีกล่ะ แล้วบุญบริเวณแถวนั้นอีกล่ะ มันก็มาอีกล่ะ เพราะกรรมทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ไปองค์ข้างหน้าเนี่ยท่านเอาไปด้วยไหมไม่ ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย เพราะนั้นเองอย่าลืมโดยเด็ดขาดว่าเองทำกรรมอะไรไว้ในโลกเนี่ย ถ้าเองไปสถานที่เองทำกรรมไม่ดีไว้เนี่ย ถ้า วิญญาณมันยังตกค้างอยู่เนี่ยเองโดนกระทืบแน่นอนเลยท่านบอก เรารู้ไหม ไม่มีใครรู้ บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีเพราะนั้นเราจะเห็นทั่วไป สมัยที่หลวงตาฝึกกับท่านท่านให้ไปดูนะฮะ หลวงพ่อท่านมีบารมีเต็ม เวลาท่านพูดเนี่ย มันเป็นภาพเลยนะฮะ ไม่รู้อ่ะ ท่านหลอกให้หลวงตา ไม่รู้อิโนอิเนจนบวชได้อ่ะเมื่อก่อนก็เข้าวัดประจำนั่นแหละจะเข้าตามประเพณีไม่ได้ฝึกจริงๆจังๆท่านบอกไม่ได้นะ เองต้องสวดมนต์นะท่านว่า เวลาเองสวดมนต์เนี่ย จิตเองสว่างแล้วจิตเองจะเป็นสายใยกับพุทธมนต์ ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกนะ ชีวิตเองเปลี่ยนแน่นอนท่านบอก เปลี่ยนจริงๆนะ ไม่ได้คิดถึงชาตินี้ชาติเดียวนะ คิดถึงพระเจ้าอีกสุองค์ข้างหน้านั่นนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสวดไปบ่อยๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกละ บางคนก็ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิ คือพระพุทธเจ้า บางคนก็ปรารถนาเป็นปัจเจกภูมิ คือพระปัจเจก บางคนก็ปรารถนาไม่เกิด บางคนก็ปรารถนาตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง มันจะรู้ ทีนี้ เราไม่เคยอธิษฐาน พอเริ่มเข้าใจเราเริ่มอธิษฐานแล้ว ท่านถึงบอกว่าไหนๆเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วเนี่ยเองก็ทำไปด้วยเนี่ย เองก็ค่อยรู้ไปด้วยไม่ใช่รู้วันเดียวสองวันเนี่ยท่านบอก ต้องสวดตลอดชีวิตนะ ไม่ใช่สวดปีสองปีแล้วมาถามหลวงตาว่า ไม่เห็นสงบเลยโธ่ <laughs> ตั้งแต่เด็กจำความได้กับบันทึกแล้ว เรื่องราวอะไรเยอะแยะไปในหัวสมองเนี่ย พอบันทึกไว้ จะให้มันลืม ก็ต่อเมื่อขยันในการสวด สวดไปนานเข้าเนี่ย มันเริ่มเพลินนะเพลินเหมือนร้องเพลงนั่นแหละ ที่ร้องเพลงแต่ไม่เพลินเลยอ่ะ ที่สวดมนต์ เพลินไหมไม่ ต้องใช้เวลา เวลามันเพลินเนี่ย มันจะมีความรู้สึกในพุทธมนต์ เวลาเพลินจริงๆนะ เพลินมากๆเนี่ยนะ มันนิ่งนะฮะ แต่อย่าเข้าไปในนิ่งถ้าจะเอามาเป็นประโยชน์นะ ถ้ามีความรู้สึกเพลินเมื่อไหร่ละ มันจะรู้ตัวเลยว่า จิตเริ่มขึ้นพรหมแล้ว คือไม่รำคาญ ไม่รำคาญในอะไรสักนะ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียง ถึงรำคาญก็ไม่นานนั่นน่ะเพลินท่านเพลินแล้ว ทีนี้ท่านก็จะรู้แล้วล่ะ ท่านจะไปไหนตายแล้วจะไปไหน จะเกิดไม่เกิดไม่เรื่องเล็กหรอกท่านบอก ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกท่านบอกมันอยู่ที่กำลังใจ เพราะนั้น หลวงตาแจกไปเนี่ย ทำกับมือนะเนี่ยพระเนี่ยสร้างกับมือ บารมีรวมหลวงปู่ <laughs> ก็บารมีรวมหลวงตาอยู่ที่นั่นด้วย เพราะท่านแนะนำให้ เวลาไปไหนมาไหนฮะให้เป็นผู้มีประโยชน์ เรามาที่นี่เรากราบ พระชินราช เนี่ย ถ้ากราบเป็นเราก็ เพิ่มกำลังจักรพรรดิไปที่พุทธชินราช เป็นกระแสเดียวกันกับหลวงปู่เป็นกระแสเดียวกันกับหลวงตาเป็นกระแสเดียวกันกับ ผู้ที่สวดจักรพรรดิผู้ที่ทำรูปลักษณ์ เกี่ยวข้องกับพุทธะ ใครสวดบทไหนก็มาที่ชินราชองค์เนี้ย ก็แผ่โลกวิญญาณแถวเนี้ย ไกลนะ มันได้บุญ ได้บุญได้ กระแสของบุญจากพระ ตรงที่เรากราบ เราไปเจอใครที่ไหนครับ เจอพระองค์ไหน เราโมทนาบุญกับท่านแล้ว ถ้าเป็นโพธิสัตว์ก็ฝากเนื้อฝากตัว ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ถ้าเป็นพระอรหันตสาธุ <laughs> สวดมนต์ที่ไหน ฝากไว้กับเทพพรหมแถวนั้น ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต เขารู้วิญญาณเขารู้ แต่เราคิดไม่ออก เข้าใจไหมเขารู้แต่เราคิดไม่ออก เพราะเรามีรูปมีนาม วิญญาณมีแต่นามไม่มีรูป